อ่านคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชุดที่ 10 คำที่ 319 ถึง 353 ทอเอียนอเทียน เทียน ทอเอียวอเทียวไม้เอกเที่ยว เที่ยว ทอแอนอแทน แทน ทอไอยอไทย ไทย ทอเออเธอ เธอ นอโอกอนก นก นอโอมอนม นม นอองอนองไม้โทน้อง น้อง นออนอนอน นอน นออยอนอยไม้โทน้อย น้อย ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ขึ้น นออะกอนัก นัก นออะงอนังไม้เอกนั่ง นั่ง นออะนอนันไม้เอกนั่น นั่น นออะนอนันไม้โทนั้น นั้น นออะบอนับ นับ นออานา นา นออานาไม้เอกหน้า หน้า นออานาไม้โทน้า น้า นออางอนาง นาง นออานอนาน นาน นออายอนาย นาย นออานา รออิริ กออากา นาริกา นออำนำ นำ นออำนำไม้โทน้ำ น้ำ นออิดอนิด นิด นออินิ ทออานอทาน นิทาน นออิมอนิมไม้เอกนิ่ม นิ่ม นออินิ ยออายอยาย นิยาย นออิวอนิวไม้โทนิ้ว นิ้ว นออินิ สออะยอไส นิสัย นออีนีไม้เอกนี่ นี่ นออีนีไม้โทนี้ นี้ นออึกอนึก นึก นออึงอนึงไม้เอกนึ่ง นึ่ง